ก็จากคลิปที่แล้วค่ะ เราก็ใส่ลงไปงาแล้วก็ใส่ลงไปแล้วเด้อค่ะ แล้วก็โขลกเลยค่ะ ใส่ผักหอมเปรย์เรียบร้อย ชิมดู โอ้แต่แซ่บแท้ แต่แซ่บเลยค่ะพี่น้อง ขอโทษหลายๆ คลิปก่อนนี้มันจะเฮ็ดบ่แล้วเนาะค่ะ นี่โอ้ย สีสัน อ้าว แบตจะหมดหรือเนี่ย อะไรหนอเนี่ย ซิมดอกก่อนค่ะพี่น้อง อืม แซ่บ ตามความเป็นจริง สองคน ตายาย เฮ็ดหลายกินบ่เบิด เสียดายเนาะค่ะเนาะ ภาพเดียวพอ โอ้ มืด อืม มาค่ะ กับข้าวฮ้อนๆ เออ อีสานโดยแท้ค่ะ กินแบบบ้านๆแบบนี้ล่ะค่ะ บ่ได้ตั๋วบ่ได้หยัง ตามเป็นจริงค่ะ อืม มีบักแตงหน่วยเดียว ได้หลาย มาค่ะ มากินกับยายบำเด้อ